สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ขาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดี จับภาพได้บ่หมด เอาเครื่องหน้าก็ได้เนาะ มื้อนี้อยากมาให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านมเด้อจ้า เพราะว่าแม่มนก็เป็นอยู่เนาะ คือว่าตัดเต้านมถิ่มทั้งสองข้างเลย ก็อยากเชิญชวนหญิงทั่วโลก ผู้หญิงไทยทั่วโลก ผู้หญิงทั่วโลก บ่ว่าคนไทยคนต่างประเทศ อยากเชิญชวนให้ตรวจเดือนละเทื่อนะคะ ให้ตรวจเดือนละเทื่อหลังจากเฮามีประจำเดือนแล้ว 3 มื้อ บางคนก็ว่า 7 มื้อ ตรวจเลยค่ะ ตรวจเลย เฮาก็คลำไป คลำไป ใส่ 3 นิ้วเฮาเนี่ยคลำไป หรือว่าแล้วแต่เฮาสิสะดวก แต่ตอนที่แม่มนเจอนี่ก็คือบ่ได้ตั้งใจ เจอแบบบ่ได้ตั้งใจว่าจั่งใดก็คืออาบน้ำ อาบน้ำถูสบู่ ถูสบู่ไปแล้วมันไปเจอก้อน เจอข้างซ้ายก่อน เจอข้างซ้ายแล้วค่อยมาเจอข้างขวา เจอข้างซ้ายปี 58 ผ่าตัด ตัดเต้านมออก แม่มนบ่มีนมเลยนี่ เว้าโบเลยนี่ อีก 10 เดือนต่อมา มาเจอข้างขวาอีก ก็ให้คีโมไปอย่างละสี่ อย่างละสี่ 2 ปีติด ผมร่วง หัวโลนหัวหล่อน กินบ่ได้ บ่มีเหื่อมีแฮง บาดนี้เฮาตอนเป็นนั่น ตอนแม่มนเป็นอายุ 45 เนาะ แล้วไปเบิ่งคนในโรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง มีแต่อายุเด็กน้อยที่เป็น บ่จำเป็นตั้งแต่เฒ่า อายุ 20 ก็มีเป็นมะเร็งเต้านมแล้ว ท้องคาอยู่เนี่ย ท้องอยู่คาอยู่ก็เป็นมะเร็งเต้านม อันดับหนึ่งเลยผู้หญิงคือมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเช็คสุขภาพประจำปีเนาะ แม่มนขอแนะนำเลยว่า เช็คอยู่สองอย่างนี่แหละ มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ไปเลยค่ะ ศูนย์มะเร็งบ้านใด ผู้ใดมีใกล้ หรือว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัด ที่เขามีตรวจคัดกรองเนี่ย ขอตรวจเลยค่ะ สองอย่างนี่คือตรวจประจำปี หนูขอตรวจสองอย่างคือมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านมนี่ เฮาเจาะเลือดซื่อๆนี่บ่พ้อดอก บางเทื่อคลำก็บ่ฮอนพ้อ ถ้ามันบ่สุดอีหลีมันก็บ่ออกมาเป็นก้อน ส่วนมากเขาสิอัลตราซาวด์ เขาสิซาวเบิ่ง ถ้าเขาสะดุดหรือว่าเขาอาจสิเห็นผิดสังเกต เขาอาจสิแมมโมแกรม แมมโมแกรมก็สิแพงแหน่ แต่ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลนี่สิบ่เท่าใด ของเอกชนนี่ก็ประมาณ 4-5 พันแมมโมแกรม แต่ว่าผลออกมามันคือมันชัวร์ ถ้าเฮาเห็นไว ระยะแรกยังบ่เข้าต่อมน้ำเหลือง โอกาสหายมันหายเร็ว มันหายได้ สามารถอยู่ได้เหมือนคนปกติ โอ้ ระยะแรกที่บ่เข้าต่อมน้ำเหลืองนะ ของแม่มนนี่ก็คือระยะแรกทั้งสองข้างยังบ่เข้าต่อมน้ำเหลือง เป็นมาก็คือ 7 ปีแล้ว กินอาหารปกติ ใช้ชีวิตปกติ มีความสุข แต่ว่าก็ต้องไปหาหมอทุก 4 เดือน คือติดตามผล ติดตามผลเลือด ติดตามค่าเลือด ตรวจอัลตราซาวด์ เขาสิมีอันนี้ให้เฮาอยู่ นัดไปอยู่ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเป็นห่วง เป็นห่วงรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็อยากมาให้ความรู้คนที่ว่า โอ้ย ญาติพี่น้องก็บ่มีเป็นดอก คนใกล้ตัวก็บ่มีคนเป็นดอก บ่ย้าน แม่มนบ่มีคนเป็นเลย ในครอบครัว บ่ว่าปู่ย่าตายาย บ่มีคนเป็นเลย บ่เคยคิดว่าเจ้าของสิเป็น อ้าว ตอนเป็นก้อนแรกๆ ก็ยังคิดว่าเจ้าของเป็นซีสต์อยู่เลย ซีสต์หยังว่าคือขึ้นสูงแท้ ก้อนก็ก้อนแข็งๆ กดลงก็บ่มีว่าสิเลื่อน กดก็แข็งปก ถ้ากดแฮงอีหลีจั่งค่อยเจ็บ ฟ้าวไปหาหมอเลย บ่รีรออีหยัง เพราะว่าเป็นแม่มนเป็นคนตรวจมะเร็งปากมดลูกตลอด ตั้งแต่อายุ 30 ปีมา ตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปี มะเร็งเต้านมนี่สิคอยระวังตลอด แต่ว่าเวลาคลำมันบ่พ้อ แต่อาการข้างในเนี่ยมันมีมาเป็นปี 2 ปีแล้วล่ะ คือแม่มนจะไอ ไอผิดสังเกต ไอทีละเดือน 2 เดือน ไอโดยบ่มีเสลดเสมหะอิหยัง ไอ คือเนี่ยหลักๆ คือไอเลย ไอผิดปกติ ไอจนเว้าบ่ได้ ไอจนว่าบ่ ไปตรวจหมอเขาก็บ่ได้สงสัยอิหยังว่าเป็นหยังเฮาไอ มีตั้งแต่ให้ยาแก้ไอ บอกหลอดลมอักเสบว่าเฮาแพ้ จริงๆ แล้วอะ คือไอ พอตั้งแต่ตรวจว่าเป็นมะเร็ง หมอตัดเต้าถิ่มแล้ว ไอนั่นบ่มีมาเลยจักเทื่อ บ่มีไอจักเทื่อ ว่ามะเร็งออกไปแล้ว บ่มีไอ ทุกมื้อนี้ก็บ่มีไอ ไข้ก็ไข้ยากจ้อย ไข้หวัดก็บ่ไข้ เอ๊ะ ก็เลยพาสังเกตว่า เคยมีอันคุณหมอเขียนไว้หลายอันอยู่ แม่มนก็อ่านหลาย เสิร์ชหาข้อมูลหลายอันอยู่ว่า มะเร็งอะ มันมีหลายจุด บางคนอาการแรกเริ่มบ่มี แต่ว่าอาการไออันหนึ่งก็ มีส่วนที่เฮาอาจสิเป็นมะเร็งได้ มะเร็งมันมีหลายหม่อง อาการแสดงบ่งบอกบ่คือกัน มะเร็งเต้านมก็บ่งบอกอย่างหนึ่ง มะเร็งมดลูกก็บ่งบอกอย่างหนึ่ง มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งถุงน้ำดี มะเร็งต่อมไทรอยด์ แต่ในฐานะแม่มนบ่ฮู้จักมะเร็งอย่างอื่นเนาะ ศึกษาแต่จากมะเร็งเต้านม คุณหมอว่าจั่งใดก็คือจั่งซั้น บ่เคยถามว่าสิอยู่ได้จักปี บ่เคยถามว่าค่าเลือดหนูขึ้นหรือหนูลง มีแต่หน้าที่หมอรักษาก็รักษาไป หน้าที่แม่มนก็เป็นคนไข้ก็ให้คุณหมอรักษาไป บ่ให้เจ้าของซีเรียสเรื่องนี้ว่าซั่นเถาะ แต่เฮาคนเฮามันก็มีแน่เนาะ เครียดบางเรื่อง บ่แม่นเครียดเรื่องโรค ก็เครียดเรื่องทำมาหากิน เพราะว่าเฮาเป็นจั่งซี้แล้วเฮาก็บ่มีงานทำ พอเป็นมะเร็งมาแล้วมันก็ว่าเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่ว่าซั่นเถาะ หมอก็นัดดู ตอนใหม่ๆ หมอเขาก็นัดดู ก็ได้ลาออกจากงาน ซุมื้อนี้ก็มาเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะค่ะ แม่ค้าออนไลน์ พอได้แบบได้กิน ได้ไปหาหมอ บ่ต้องอาศัยลูก บาดนี้เวลาเฮาแต่งโตบัดนี้ นมบ่มีบัดนี้ หังตัดโดน เนื้อมันดีแม่นบ่ ก็อยากเปิดโชว์พี่น้องอยู่ มันเปิดบ่ได้เนาะ แต่ให้ฮู้เลยว่าหน้าอกแบนคือผู้ชาย ใส่หยังก็บ่งาม เฮาอ้วนบัดนี้ พุงมันก็นำไปหมด ก็แนะนำ หมอเพิ่นก็แนะนำให้ไปซื้อเสื้อใน เสื้อในแบบลักษณะแบบนี้เนาะ เสื้อในที่ใส่นมปลอมได้ นี่คือเสื้อในวาโก้ มันสิมีถุง มันสิมีถุงอยู่ข้างๆ จั่งซี้ อันนี้คือนมปลอม หมอเขาสิให้เย็บมา มันสิเป็นนิ่มๆ มันสิเป็นนิ่มๆ แบบนี้ แล้วที่เฮ็ดเสื้อในสำหรับคนบ่มีนมอยู่ มีอยู่สองยี่ห้อ คือวาโก้กับซาบีน่า มันสิมีช่องให้เฮาสอดนมปลอมเข้าไปจั่งซี้ ก็คือว่าเฮาหายดีแล้ว เฮาก็อยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อยากแต่งตัวสวยๆ เนาะ คนบ่มีนมมันก็ใส่หยังก็บ่งามเนาะ เทิงอ้วนบาดนี้ พุงก็นำนม เฮาก็สอดเข้าไปเลยค่ะ ลักษณะนมเฮาสิเป็นลักษณะแบบใด เฮาใส่ไปแบบว่าเฮาจะให้เฮาเจ็บแหม มันสิมีทางของมันอยู่ ถึงมันสิบ่คือนมจริงก็ตามเนาะ ใส่แล้วมันก็สิเป็นดุมๆ แบบนี้แหละ ตุงๆ แบบนี้ แต่ละข้างหนึ่ง อันนี้ก็ข้างหนึ่ง เขาสิเย็บที่ศูนย์มะเร็งเขามีให้เด้อค่ะ แบบนี้เขาสิมีให้ เฮาอ้วนติ เฮาหน้าเอิกเท่าใด เฮาก็เอาตามไซส์ของเฮาเนาะ แล้วแต่ผู้ใด แล้วแต่ผู้ใดสิไซส์ใด แม่มนคนอ้วน รอบหน้าเอิกก็ 38 เขาก็สิให้ไซส์ใหญ่มาแหน่ จริงๆ แล้วนมจริงๆ แม่มนน่ะเป็นคนนมน้อยเด้ นมที่บ่ทัน ตอนบ่ทันตัด เป็นคนนมน้อย น้อยเดียวหนึ่งก็ยังเป็นมะเร็งนำเขาอยู่ นี่นะคะ นี่ มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เวลาเฮาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ติดตะขอ ลาโก้นี่สิแพงอยู่ 1,000 กว่าบาทตัวหนึ่ง แต่ว่ามันก็ทนคือว่าล่ะ ซาบีน่าเขาสิอยู่ประมาณ 500-600 นี่ ถ้าเฮาใส่เสื้อในจั่งซี้มันก็เป็นคนมีนมอยู่แม่นบ่ จักนาทีแล้ว อยากมาให้ความรู้ บ่ต้องย้านเจ้าค่ะ ซุมื้อนี้บ่ต้องย้านว่าบ่สวยงาม บ่ต้องย้านว่าสิตายบ่ตาย คนเฮาจั่งใดก็ตาย บัดนี้ เฮามีนมแล้วแม่นบ่ สมมุติว่าเฮามาลองกับเสื้อเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อกี้บ่มีนม มีแต่พุงแม่นบ่ เฮามาใส่เสื้อรัดๆ จั่งซี้ แต่ว่าแม่มนก็ใส่บ่ติดดอก คือเฮาบ่มีนมมาหลายปีเนาะ 5-6 ปีแล้ว ความอันนี้มันก็สิต่างกันเด้บัด เห็นบ่ มันก็สิเป็นผู้หญิงมีนม เหมือนปกติที่เฮาเคยมีมาเนาะ นี่มาสาธิตให้เบิ่งเนาะ ไอ้คนที่ว่าเป็นมะเร็งแล้วบ่มีนมอะ ส่วนมากเขาก็ใส่นมปลอมกันจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าแม่มนบ่ค่อยไปใส่ บ่ค่อยติดดูเนี่ย คือว่าบ่มีนมมาโดน แต่ว่าบ่ให้หนักใจ คนรักสวยรักงาม เพิ่นก็ใส่ เขาเจ้าก็ใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่นมปลอมไปจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันใส่เสื้อผ้างามเนาะ คนบ่มีนม มันต่างกันอีหลีเด้ แล้วคนบ่มีนม คนเคยมีนมแล้วบ่มีนม เวลาเฮาไปไสมาไส เฮาบ่ใส่นมปลอม เฮาสิห่อโตตลอดเด้ เฮ็ดให้การเฮาเป็นเสียศูนย์ไปเลย หลังค่อมไปเลย หมอแนะนำสิให้ใส่ เพราะว่าคุณเสียศูนย์ คุณจะพยายามห่อโต เพื่อว่าให้เจ้าของแบบจั่งใดอะ พุงมันสิบ่ได้นำนมนะ แม่มนนี่ติดนิสัยเลย ไปไสนี่ พุงมันใหญ่แม่นบ่ ก็สิห่อโต ก็กลายเป็นคนบุคลิกหลังค่อมไปเลย ก็มีวิธี นั่งสบายๆ แบบนี้แหละเนาะ นั่งคุย ก็บ่อยากให้ผู้ใดที่เป็นหรือว่ากำลังเป็นอยู่เนี่ย บ่ต้องทุกข์ใจหยังค่ะ เฮ็ดใจให้มันสบายๆ คิดซะว่า ตายก็ได้ หายก็ดี คิดซะ คิดจั่งซี้ แม่มนคิดจั่งซี้มาตลอด แต่ว่าหมอบอกว่าอันใดดีก็ไป บ่แม่นว่าหมออันทางเลือกเด้ หมอสมุนไพรนี่สิบ่ไปเลย ไปตั้งแต่หมอโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งนี่แหละ กล้องมันละบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ก็ไปตามนัดมาเข้าปีที่ ตั้งแต่ปี 58 ปีนี้ก็ 64 แล้ว 64 แล้ว มันจะประมาณเท่าใดล่ะ 5-6 ปีติ 58 59 59 60 61 62 63 64 6 ปี 6 ปี แต่หมอเขาบอกว่าถ้าเลย 5 ปีแล้วอาจสิให้หยุดยา แต่ว่าพอดีแม่มนบ่ได้ตัดพร้อมกัน ตัดข้างนี้ 58 มาข้างนี้ 59 58 นี่จำชื่อสายพันธุ์บ่ได้ แต่ 59 นี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง มะเร็งมันมีสามสายพันธุ์ ตัวนี้ต้องกินยาป้องกันบ่ให้มันเกิดซ้ำ แต่ว่าอันนี้บ่รู้ คือว่าบ่ใส่ใจถามหมอ คือว่ามีหน้าที่ไปหาหมอรักษาก็รักษาไป ก็อยากให้คน ผู้หญิงไทยทุกคนหรือผู้หญิงทั่วโลกนี่ ให้ความสำคัญคำว่ามะเร็ง คนมันเป็นหลาย ถ้าอยากรู้ว่ามันหลายส่ำใดต้องไปเบิ่งที่โรงพยาบาล แล้วก็แผนกอันนี้เลย แผนกมะเร็ง ศูนย์มะเร็งเนี่ย แผนกเคมีบำบัด ฉายแสงเนี่ย ต้องไปเบิ่งเลยว่ามันหลายขนาดใด บ่ว่าแม่หญิงแม่ผู้ชาย หลายคักอีหลี ถ้าเฮาบ่ประมาท เฮารู้ทัน มันก็หาย รักษาทันก็หาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอเก่ง ยาก็ดีขึ้นหลายกว่าสมัยก่อน แต่กี้มะเร็งคือตายเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้มะเร็งอยู่ได้ยัน 20-30 ปีเฒ่าตายนั่นแหละ บางคนตายก่อนคนเป็นมะเร็งอีกก่อน คลิปนี้ก็มันสิ 15 นาทีแล้ว แม่มนก็ขอฝากไว้ก่อนเนาะ อยากมาแนะนำไอ้เรื่องเสื้อในนมเทียมนี่ล่ะ คือหลักคือว่าอยากให้ฮู้ว่าคนที่บ่มีนมเขาก็สามารถไอ้นี่ได้ สามารถใส่ได้ ให้สวยงามได้ ก็ขอลาไปก่อนจ้า คลิปนี้ ถ้าคลิปหน้ามีอิหยังสิมาเว้าให้ฟัง ก็สิมาลงคลิปใหม่ เพราะว่าแม่มนก็บ่มีหยังหลายหรอก ก็มีไอ้นี่ไว้ซื่อๆ ลาไปก่อนเด้อจ้า